ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องหลักสิบและหลักหน่วยกันนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 จำนวนนับ 21 ถึง 100 นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกันนะคะ นับมัดดินสอ 10 ได้กี่มัดคะนักเรียน ได้ 2 มัดนะคะ และดินสอหน่วยได้กี่แท่งคะ 5 แท่งนะคะ แปลว่า 2 10 กับ อีก 5 หน่วยนะคะ ก็จะเป็น 25 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ นับมัดดินสอ 10 ได้กี่มัดคะ ได้ 5 มัดนะคะ และดินสอหน่วยได้กี่แท่ง 2 แท่งนะคะ แปลว่า 50 กับ 2 หน่วยนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ 52 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ นับมัดดินสอ 10 ได้กี่มัดคะ 4 มัดนะคะ และดินสอหน่วยได้กี่แท่ง 7 แท่งนะคะ แปลว่า 40 กับอีกกี่หน่วยคะ 7 หน่วยนะคะ เป็นเท่าไหร่ 47 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ นับมัดดินสอ 10 ได้กี่มัดคะนักเรียน ได้ 8 มัดนะคะ และดินสอหน่วยได้กี่แท่ง 6 แท่งนะคะ แปลว่า 80 กับอีกกี่หน่วยคะ 6 หน่วยนะคะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย 86 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ นับมัดดินสอ 10 ได้กี่มัดคะ 7 มัดนะคะ และดินสอหน่วยได้กี่แท่ง 9 แท่งนะคะ ก็คือ 70 กับ 9 หน่วยนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ 79 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ นับมัดดินสอ 10 ได้กี่มัด 9 มัดนะคะ และดินสอหน่วยได้กี่แท่งคะ ได้ 7 แท่งนะคะ ก็คือ 90 กับ 7 หน่วยนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ 97 นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ